ประสบการณ์หนังผีไทยเรื่องแรกในระบบ IMAX อยากจะบอกว่าสุดจริง ๆ ครับ
ได้ยินเต็มหูสะพรึงเต็มตามากๆ
มันกระหึ่มมากภาพใหญ่มาก
มันเหมือนแบบมีคนมานั่งอยู่ข้างๆ แล้วก็พูดอยู่หูนี้แล้วก็มาพูดข้างหูเนี่ยครับหลอนครับ
หายใจไม่ทั่วท้องเลย
ผู้กำกับก็พาเราลากไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
พอกำลังเริ่มแบบโอเค เริ่มผ่อนคลายพี่คุยก็คือพาดำเนินต่อไปเรื่อย
ไม่มีจังหวะได้พักหายใจเลย
ประโยคบทพูดอะไรอย่างเงี้ยมีความเป็นชาวบ้านมีความเรียวมาก ไม่เคยได้ยินในหนังเรื่องไหนคือได้ยินในหนังเรื่องนี้กูก็ต้องมาดูว่าเป็นประโยคอะไร
ไม่ได้ดูหนังแบบนี้มานานแล้ว
ตอนนี้ยังหลอนอยู่ในหูอยู่เลยฮะ
ไปบ้านร้างมามากมายทั่วประเทศวิญญาณไหนๆเจอมาหมดแล้วนะคะ ทุกรูปแบบแต่หลังเรื่องนี้สร้างได้เหมือนจริงมาก
มันหลุดโฟกัสจากตรงนี้ไม่ได้เลย
เราไม่เห็นณเดชน์บ้าพลังขนาดนี้มาก่อนนะ
แน่จริงมึงออกมาสิวะ ทำอะไรน้องกูวะ
ตัวละครเยอะแต่ไม่ทำให้รู้สึกสับสน
ยังมีคนช็อกอยู่ค่ะ หาหนังดีๆ ดูฮาโลวีนนี้
ฟังมาก่อน แต่พอมาดูเวอร์ชันนี้ริวตกใจเลยครับ
มันเกินคาดมันหักมุมทุกอย่าง
มีทีเด็ดซ่อนอยู่ด้วย
ตอนจบนึกว่าเหมือนจะจบแต่ต้องมาดู
หายใจแทบไม่ออกเลย
อยากสนับสนุนหนังไทยครับ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่มีคุณภาพ สนุกครบรสตื่นเต้นตลอดเวลาครับ อยากให้ทุกคนมาดูครับ ต้องไปดูในโรงจริงๆครับ มันจะได้อรรถรสจริงๆครับ
ธี่หยดวันนี้ในโรงภาพยนตร์ไม่ควรพลาด